เอาไข่มา
เอาเอามาอีกแล้วเป็นแมวนะก็ดิ
เลี้ยงเลยไข่
เอาอ้อยมันไปถอน
ได้
นอนได้มาแต่ไร
เอาแน่ๆมันไข่เลย
โอ้ยใกล้มาแล้วเดือนสี่ค่อยบินจ้อยบอยยังเหล่า
แล้ว
ดอกเอ้ยยาเอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอมาย่ำก็
มาเอาแมวไปนะชู
มัน ไปได้ล่ะ
โอ้ยคะแนนกลัวเจ็บไม่ควรได้คะแนนกลัวไข่คนเศร้า
มาไปขายไปแน่
มาแทงเพื่อข้าวขาเอาเลยก็บอก
เอามาเอา มาไปแน่
<laughs>
มันนั้นอยากแก้วมาเป่าท่าแต่ว่ามันได้เต็มดงดงจึงได้
เอาไข่เฮ็ดไปแน่มามา
อืม
ปิ่น
อ่านหิงสาวย่อหอมดอกไม้มาลายด่างการกวงกวงเมื่อเช้าเจ้าได้เว้าความเด่นเมื่อเย็นเจ้าได้เว้าความซี ที่เป็นเท้าดำโบแดงรักว้าเดี๋ยวนี้หนาเมื่อเช้าเราเท่ง
เจ้าได้ เออแม่แน่นอน
หรือว่าอย่าพิมพ์ลงล่างจะควางลงหืนสิโบ
เจ้าก็พี่ละเล่าได้
อืม
กับเล่าว่ามัน
เจ็บอันนี้แหละโยเอาไว้ไอ้ผัว
อืม
ว่าแล้วว่า
คอยเบา
อืม
ตัวตัวเองมาตั้งแต่ที่ตั้งที่
มันพูดแล้วไม่ได้ไปโคผู้ข้อ
ค่อยลาขึ้นคือค่อยแล่ขึ้นเป๋ค่อยลำ
ตัวเองก็เป็นเหรอ
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้นะศาสตร์พื้นภาษาโทเสียบ่ศาสตร์โตภาษาตาบ่มีผู้จับจ้องนั่งภาษาขอใส่โพ
ไปไปว่าจ้าแม่
อืมลูกเก่งมาต้นเก่งมากแฟง อืมเพื่อนน่ะอดซ้ำทาซ้ำสาเขาเดินสี่อยู่บะดีเป้าของเข้าซีดีอยู่
มามันก็ไข่แล้วหนาตรงนี้ อืมมันก็ไข่ ปะ
ห้าวนี่เลย
หายอ่ะ
พัดดังเอาไว้พัดดังกอง
มัน จักเป็นมี
เมื่อเช้าว่าแทงเมื่อแรงเราเสก
ตา จ้ามักแก้วมักแก้ว
เจ็บก็เจ็บธดาให้นอนให้นอนห้องห้อยไม่ได้
ไปหมดแล้ว มันไปคนคนหมดแล้วบอก
ผู้เบิ่งผู้โคบ่บ่ไม่ได้
เจ้าแล้วว่าแต่ผี
อืม
เบิ่งผู้แย่
เอ็ด
บ้านนี้ก็
บ่
ข้าวยังหนังของมันก็คือของเมื่อเด็กอ่ะมันไปทำเพื่อ
แต่ให้ก็นำค่าแล้วแต่หน้าก็นำของเรื่องน้องก็นำสั่งเขาบางกระพุดดีต่างบางกระปังเห็นอ้อง
ง่ายละมากเลยโอ้ มันขนาดจำเขาละมา
เด็กเลือก
แต่นะแต่ให้แต่
อืม
อืม
นาถูกแล้ว
เขาก็ดูหน้าเขาเลย
อืมเดี๋ยวนี้
เขาก็จะไปเขาเว้ยให้เขาเอ้ยนะ
อืมน้ำมันที่เป็นเดียวนะนะ
บ่ได้โคกบ่สา บ่ได้โคกบ่สา
แล้วคำห้าไม่ได้เอ็ดมาเลยเนาะของห้าวคำห้าไม่ได้เอ็ดได้สั่ง
เฮาไม่ได้เลย ลูกนะเฮามานะแมวนะ
เป็นลูกกับปุย
ของเขาที่เด็ดเดียวเขาก็ดู
มันคิดเขา
แดงเดียวเออชื่อๆจ้าหานับแล้วเอาก็เว้าไป
เฮาไม่รู้จักเด้
เออ
เพิ่นเว้าหนาเดี๋ยวนี้นะหิ้งย่อดอกไม้ให้เต่งขึ้นเต่งค่ายขึ้นนั้น
เขาอยู่บ่มี บ่มีขาและขาไม่มี
ไปปักขึ้นใหม่ นะเก่งที่ของพ่อ
เขา เขาจะหักผูกกระทุ่งกระทุ่งเนาะแหละถูกแล้วกระทุ่งกระทุ่งเอ้ย
ลงมาเต่งมาเต่งขึ้นละกันนะอบน้ำหอมซาล้างแหละแต่งค่ายเจ้าอืม
อืม
เป็นเราจะนั้นแล้วเนาะ
อืม
เอามามาเพื่อได้ไหมคะ
มักหลายเหยก็โต๊ะมัน
นั่นแหละเนาะเอาดอกกันห้า
อืมเอาตัวค่ายเฮาเล่น
ค่อยไม่ถูกยักแล้วหอมนักอันนี้นะฮะนะป้าดิ่งให้อันนั้นนะ
น้ำหอมจะชื่อ
อืม
ค่อยผัดไม่ค่อยค่อยอันเอ๊ะเนาะอืม
แม่ลาเดี๋ยวนี้นะใส่ยิ่งแม่กะลาใส่ตาแม่กะโดน
อืม
อ้าวเด็กนะลูกโอ้ย
คน ได้สืบสตาว่าอายุเลยได้โทรเฮ็ดทงหอผู้ใด
อืม
เฮ็ดกระทงหอสืบสตาว่าอายุเก้าขวัญกะโบยูเก้าขวัญเจ้านั่น
อืม
ตกใจยานสถานใจกู
อืมตรงนี้เบิดนะ
อืม เอาขวัญเฮานั่น
อืม
อืมคือเตาหลายนำมือยุงล่ะ
แต่มันหนูจะอาจารย์มันหนูชู
คือเตาหลายนำมือยุงมุ่งมากคือหักไผ่นี่แหละคือเตาหลายนำมือกว้างก็เป็นช้างไม้ดกนี่ล่ะ
เออแม่
อืมแม่น
คือจริงได้ว่าว่าตายบ่
อืม
อืม
เป็นบ่ตายอะพอทุกข์ลำบากเป็นบ่ตายอะพอยากกะใจ
อืม อืมเขาทรมานเนาะอืม
อืม เฮ็ดพิษเขามาใช้โทษเฮ็ดโทษเขามาใช้กรรมเลยนี่
ยังมาคือกับเลยบ่
บาปไม่ทางกรรมแม่ก็แหละนี่นะบาปน้ำใสกระบอกไตน้ำตา
งานรับบาปพลูเวนพลูก็แล้ว
บาปนกเขียนเวทนกคุ้มเมาแหละ
มาหุ้มยา
เย็นโอ้โหก็เด้อ
เออใจจะกว้างลูกหลานจะเฮ้ยเฮาก็ได้ ไอ้ที่กระบุงกายหน้าที่กระตากกันหลังให้เฉยอยู่
เด็กคนนึงมือคนนี้เนาะ
เออ เอาหมูกายหน้าปากไปไหลทาง
มันจะว้าวนะเขาเชื่อ
เด็กเนี่ยที่ได้สืบสตาว่าอายุได้ตาได้ว่าเจ้า
งั้นคนก็เกิดแข็งได้เลย
เอาไปทาง
เด็กแข็งหมดเด็กแข็งคือเดียว
ไปสืบสตาว่าอายุ
ใจหูใจตาไปเจ็ดเส้น
อืม
เจ็ดเส้น
ไฟดำไฟแดงอยู่ทางเรือ
เจ็ดอี พอมาอยู่ไปทางไปแดงก็ได้อยู่
เฮ้ยเฮ็ดกระทุ่งหอ
เด็กกระทู้นั้น
หาผู้ให้กระทุ่ง
แล้วว่ามันจะผู้ชายอย่ามาเอ็ดนั่นน่ะเรานั่งคิดออกไปเอ็ด
เอ๊ะมันยังไรอ้อไปเอ็ดอยู่ตรงนี้
แม่พอว่าพี่ใหม่
บอกเอาของเจ้านี่แล้ว บ่ว่าความเด็กแมลงบ่ว่าความซิว
รอดด้าด้าล่ะ
อืม
โยเอาลงมาให้นะ
โลกเฮาโลกเฮาเฮาทะเลเกสลา
นี้จะมัน
นั่นไม่ได้ซื้อนะ
ที่ทบผีทบผี
เอายาฉีดยามาฉีดยามาคุณมาเขาเทินไปกันไม่กินในยายาคุณ กินฮะไปโรคมันยังดีความครับไปหาหมอก็ฟังความหมอกันยันยา
เฮา
เรา
ไปบ่ติดบ่ติดประเด
เออก็เป็นความ
โลกเฮาเฮานี่ก็คันแม่ผู้เจ็บผู้เป็นบ่ตีละเฮาใจอีแก่โกงเขาแล้วเนาะ
เบิ่งเรื่องหนึ่งค่อยละข้านก็เกี่ยวได้ปีป่าย
อยู่แต่ว่า
ค่อยก็ตู้ละ
โยแค่โยหาอยู่ทั้งขวาทั้งด้านทั้งไหลอยู่เลยอยู่
ข้านไปวัด
ไฟเฮาน้ำเฮา
ข้านไปวัดแล้ว
ทางนี้แล้วกูเดินกินยาอยู่ที่เดียวคนตกใจแบบนี้กินเลย
และอาจารย์ก็บอกอาจารย์ทูบอกได้อุ่นสู้โลก สู้กับโลกกับภัยอดสู้มานี่จะสักปี
บ้านนี้เราตั้งต่อแล้วสิเดินสี่มาเลยได้นี่
ทางก็ดอกคะแนนมันหนีนี่
คะแนนมันดี
เงินเด็ก
คะแนนมันดีและตั้งต่อล่ะ
มีโชว์มี
พ้นล่ะ
มีได้หรือไม่
มันบาดสนิทบ่
เขาขับไปหากล่องมาเอ๊ะ
ถึง
แค่ชอบเรา
มาแค่ชอบ
จะหลุดนาย
มันขลุงบอกเบิ่งของกันมันติดกระเป๋า
เอาคือว่าเก็บไว้กระดากระโดดทั้งแม่ทั้งลูกมันมือหาแล้วเป็นอันนี้บอก
ได้เขาเรื่องแล้วนั่นน่ะ
เอามาจะเป็น
ว่าคือเสือที่แขนเนี่ยที่โตที่จะโตดี ผู้ไปโบราณผู้มาโบโบป้าโบอีที่โบไอ
แม่นั่นแหละไปดูมาดูแล้วก็จะลืม
ลูกในซ่านหลานในห้องได้ผู้รักผู้ซ้อนนอนลีกลมกันอยู่บ่
จักแล้วจักเที่ยงมึงเหรอ
เรื่องนี้นะมีฮัดดังโบไลควายดังโบ
ไปไก่แล้ว
ทางอีมินบ่ทางบักแม่บ่ทางอีวิบ่
โอ้ยจะได้
เสือที่แขนเนี่ยที่โตบ่าดังมาทางที่พระโทบ่าหัวมาทางที่พระโทเด้อนี่นะเด้อ
แล้วแพ้เราตัวนี้ก็รอดไปอยู่มันมันก็เฮ้ยแล้วก็ผีเขาเจ้านี่เราก็เฮ้ยเนาะ
ก็ซองไม่เห็นเนาะอ่ะ
อือเขาก็ว่าผู้ว่าผู้ชายนี้ล่ะ
ป้าก็ไม่ได้โกได้คุณเดียวแล้วก็
โอ้ยอายาโอ้ยคันทุ่งนางกะงายคันคายนางกะแตคันบาคันดอกไม้ปะโถยไตบาเนี่ย งับเข้ามาใกล้ๆไข่นางไข่เจ้าลูกคอยลูกพี่มันสิเข้าแก้วดำ โอ้ยผิดคนแล้วก็ขอยอมตามโทษ คอยมือ เรื่อง ฝนตกนางลาตีกองบอกแดดออกนางลาตีกองสอนเด้อนางใบคงเป็นเล็กนางใบเต็กเป็นน้อยขอลงเป็นตำมามื้อนี้นางสิตัดในคำกำใน สู้ขึ้นจงจันทร์ โอ้ยบ้านนี้แล้วนางอบนางก็ได้มาสีแก่นแก่นดีนางก็ได้มาลางนางได้ซาสวยลางขึ้นบางบางอาบน้ำอางนางได้ซาสวยลางขึ้นเจ้าเรือนใส เจ็บแข้งให้แม่ลาเชโดเจ็บขาให้แม่โลเจ็บกระโดดให้แม่เศร้า ให้แม่ช่วงคำเบาให้แม่เศร้าคำไข่ไปมาให้คือเก่าเด้อบ่ให้อ่อนคือกบบ่ให้ทบคือเขียดบ่ให้เหยียดคืองู ย่อศอกให้แหงย่อแขนให้ขึ้นถึงคันขึ้นบวกให้แล เอาไปขึ้นเฉย ลูกเอาไปขึ้นเฉย ขึ้นได้บ่
ไปได้หรอก ไปก็ไปไม่ได้นะ ไปเลย
โอ้ยไอ้เนี่ยเอ้ยพร้อมกันชื่นคือดอกจานเดียวพร้อมกันบานคือดอกไม้ไปมากันเป็นวัน โอ้ยบ้านนี้แล้วให้ดีมกกะทางในเด้อบ้านนี้แล้วให้ดีใจกะทางในให้ดีเส้นทางให้เจ้าวางเสียโกเด้อนะสา โอ้ยบ้านนี้แล้วให้รักสมคนให้นางให้รักษาเป็นให้ได้ย้ำคนเอินกะให้คามย้ำคนบ้านกะให้ซอยเสยเด้อ บาดนี้แล้วเมื่อเช้าก็บ่ให้น้ำเทเมื่อเล่นก็บ่ให้น้ำเสียบ ซื้อว่าโลกค้าไข่พายาไผ่จะบังเบียดไปกินหวานก็เม็ดงาไปกินยาก็เม็ดไฟ คันบาหวานหักไม่ก็กินได้ให้สวงเศร้าคันบาหวานหักไม่ก็กินได้ให้เป่าแก้วเด้อ